ล่ะสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Friday Night Funkin' กันนะครับ เราอยู่ใน mod Tricky เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเป็นอัปเดตใหม่ก็ว่าไม่ได้เรียกว่าอัปเดตหรอกนะครับ เป็น fan-made ทำนะครับ ยังออกมาไม่เป็นตัวตนนะครับ นะ ผมต้องรอ โหต้องรอเล่นอันนี้จบก่อน น่าจะมีแบบตัวใหม่นะครับ เอาเป็นว่าเราตัดไปตอนที่มันมีตัวใหม่มาเลยแล้วกัน โอเค กลับมาเท่าเดิม เอ้ยโอ้ย จะตาย โอเค ตายอ้าวเฮีย โอเค จบแล้ว มา มันจะมีใช่ไหม ฉากตรงนี้ ฉากตรงนี้เหมือนเดิม แต่ว่าอะไรรู้ไหม ฉากตรงนี้เหมือนเดิมนะ แต่ว่าอะไรรู้ไหม เดี๋ยวรู้กันเองมา นี่ไง มันมาแล้ว มันมาแล้ว โอ้ โอ้ ไม่ตอนนั้นตัดไอ้ตรงที่มันบอกว่าติดโปรดติดตามตอนต่อไปได้ไหมเนี่ย โอ้ ยากอยู่นะ โอ้สามตัว โอ้ชูได้กาวอีกแล้ว กวนเหมือนกันเลย กวนเหมือนไอ้เจ้านั่นเลย กวนเหมือนน้องลาบอะ กวนเหมือนเลย กวนเหมือนกันเลย ชูในกลาง โอ้ my god โอ้โห พอแล้วดูเป็นเวลาเรากดภาพมันจะลดเยอะมาก